สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลดใบ Certificate จากตัวระบบนะครับ หลังจากที่ท่านได้เข้าล็อกอินเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ทุกคนมาที่เมนูข้อมูลของฉัน เมื่อกดเข้ามาที่เมนูข้อมูลของฉันแล้วนะครับที่ด้านล่างนะครับ จะเห็นคำว่า Portfolio นะครับ ให้เรากดไปที่คำว่า Portfolio พอเรากดมาที่คำว่า Portfolio เรียบร้อยแล้ว ที่ด้านล่างนะครับจะเห็นคำว่า Certificate นะครับท่านก็สามารถที่จะแตะเข้าไปเพื่อดาวน์โหลด Certificate ได้นะครับท่านก็ทำการพิมพ์ใบ Certificate ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับวิธีการดาวน์โหลด Certificate จากระบบนะครับ